เราจะมีเคสศึกษามากมายที่เกี่ยวกับเรื่องของการสอบสวนอากาศยานอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนะครับในต่างประเทศ แต่ว่าในส่วนที่เกิดขึ้นในเมืองไทยเนี่ยมันค่อนข้างหาได้น้อยมาก แต่ก็ไม่ใช่ว่าหาไม่เจอก็หาเจอนะครับ สวัสดีครับก็กลับพบกับลุงกอมนะครับดร.สิทธิปัตย์มงคลอภิบาลกุลอีกครั้งครับวันนี้ก็ขออนุญาตนำเสนอในเรื่องของกรณีการสอบสวนอากาศยานอุบัติการรุนแรงนะครับหรือเรียกว่า Aircraft Serious Incident ที่เกิดขึ้นกับอากาศยานต่างประเทศในบ้านเรานะครับเมื่อหลายปีก่อนนะครับหลายท่านคงอาจจะมีคำถามว่าทำไมลุงกอมเอาเคสเก่าๆมาเล่าให้ฟังก็ต้องขออนุญาตเรียนอย่างนี้ครับว่าในส่วนของการสอบสวนเนี่ยถ้าเราดูตามสื่อนะครับ YouTube อะไรก็แล้วแต่นะครับเราจะมีเคสศึกษามากมายที่เกี่ยวกับเรื่องของการสอบสวนอากาศยานอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนะครับในต่างประเทศ แต่ว่าในส่วนที่เกิดขึ้นในเมืองไทยเนี่ยมันค่อนข้างหาได้น้อยมาก แต่ก็ไม่ใช่ว่าหาไม่เจอก็หาเจอนะครับ โดยวันนี้ลุงกอมก็จะนำเคสของกรณีที่เกิดขึ้นกับสายการบินแอร์เบอริน อากาศยานแบบ A330 นะครับที่เกิดขึ้นเมื่อประมาณวันที่ 20 ธันวาคม 2515 ที่ท่าอากาศยานภูเก็ต มาเล่าสู่กันฟัง โดยในเคสนี้อากาศยาน รุ่นนี้นะครับแบบนี้ของสายการบินนี้มีเส้นทางบินจากภูเก็ตไปอาบูดาบีในระหว่างที่ทำการบินขึ้นไปประมาณสัก 13 นาทีจากภูเก็ตเนี่ยแล้วก็ความสูงประมาณ 22,000 ฟีตปรากฏว่าลูกเรือได้ยินเสียงปั้งขึ้นมาที่เครื่องยนต์หมายเลข1นะครับแล้วก็ส่งผลทำให้ระบบใบพัดเนี่ยรวนนะครับทำให้เครื่องยนต์สุดท้ายดับนะครับแล้วก็ในเรื่องของระบบควบคุมอากาศยานก็แจ้งเตือนปัญหาต่างๆเหล่านี้ สุดท้ายนักบินก็ตัดสินใจที่จะขออนุญาตบินกลับมาลงนะครับที่ท่าอากาศยานภูเก็ตโดยลงหัวทางวิ่ง 09 ก็คือลงทางฝั่งอันดามันนะครับคราวนี้ก่อนที่ประมาณสัก 2,000 ฟีตเนี่ยก่อนที่เครื่องบินจะทำการลดลงเนี่ย ไม่รู้สวยซับซ้อนยังไงหรือเปล่าปรากฏว่ากางเกียร์มาปุ๊บระบบไฮดรอลิกแจ้งเตือนมีปัญหานะครับทำให้นักบินก็ต้องลงมานะครับโดยที่ไอ้ระบบเบรกก็มีปัญหาระบบความดันต่างๆเหล่านี้ไฮดรอลิกปุ๊บสุดท้ายลงมาก็ยางแตก3เส้นด้วยเครื่องยนต์เดียวนะครับลงมาด้วยเครื่องยนต์เดียวแล้วก็ลงมาแตะทางนี้ปุ๊บเบรกแล้วก็ยางแตก3เส้นจอดคาอยู่ แล้วก็เหตุการณ์นี้ก็ทำให้เกิดการ delay ประมาณสัก 7-8 ชั่วโมงมีเครื่องบิน delay มากมายสุดท้ายก็มีการเปลี่ยนล้อแล้วก็ลากเข้าไปจอดที่โรงจอดนะครับคราวนี้ในกรณีนี้นะครับต้องเรียนอย่างนี้ก่อนว่าเราตีความเป็นอากาศยานอุบัติการรุนแรงหรือที่เรียกว่า serious incident นะครับซึ่งถ้าเป็นอากาศยานอุบัติเหตุอุบัติการรุนแรงนะครับปัจจุบันคือการรายงานเนี่ยเราต้องรายงานให้เป็นตามข้อกำหนดกปทฉบับที่ 2 ว่าด้วยของการรายงานเหตุการณ์ด้านความปลอดภัยด้านการบินพลเรือน ซึ่งในกรณีที่เป็นอากาศยานอุบัติการรุนแรงกับอากาศยานอุบัติเหตุเนี่ยต้องรายงานภายใน 20 ชั่วโมงให้กับกปทในฐานะหน่วยงานกำกับดูแล และต้องรายงานให้กับคณะกรรมการสอบสวนนะครับคณะกรรมการสอบสวนอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นแก่อากาศยานนานาจักรหรือตัวย่อเรียกว่ากสอ โดยคณะกรรมการชุดนี้นะครับมีเลขาอยู่นะครับสำนักงานเนี่ยสังกัดกับสำนักงานปลัดกระทรวงคมนาคม แต่ว่าในช่วงปี 2555 เนี่ยนะครับไอ้คณะกรรมการชุดนี้นะครับเลขาหรือสำนักงานนะครับสังกัดนะครับขึ้นอยู่กับกรมการบินพลเรือนนะครับซึ่งตอนนั้นกรมการบินพลเรือนนั่นคือหน่วยงานกำกับดูแลด้านการบินพลเรือนประเทศไทยแต่ว่าถูกเปลี่ยนแปลงหรือถูกยุบไปเมื่อประมาณปี 2558 จากการที่ ICAO มาตรวจสอบโดยโครงการ USOAP Universal Safety Oversight Program แล้วก็มีข้อแนะนำทำให้เกิดมีการแยกองค์กรออกมาเป็นหน่วยงานอิสระไปขึ้นตรงกับสำนักงานปลัดกระทรวงคมนาคม ครับในกรณีอย่างนี้นะครับต้องมีกระบวนการในการสอบสวนนะครับเนื่องจากว่า Annex 13 นะครับของ ICAO บอกว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการสอบสวนนั้นประกอบไปด้วยนะครับ State of Design State of Manufacturer คือผลิตนะครับออกแบบรัฐผู้จดทะเบียนอากาศยานนะครับ State of Registry นะครับ State of Occurrence รัฐที่เกิดเหตุนะครับแล้วก็รัฐ State of Operator คือผู้ดำเนินงานสายการบินที่เกิดขึ้นครับโดยในกรณีนะครับตัวแทนของ State of Registry ก็คือหน่วยงานสอบสวนของประเทศเยอรมนี BFU นะครับเขาบอกว่าในรายงานซึ่งลุงกอมไปหาเจอนี่ขออนุญาตโชว์ก่อนนะครับในรายงานนะครับบอกว่า in additional information นะครับอันนี้ต้องขออนุญาตเปิดให้ดูเลยนะฮะเปิดให้ดูก่อนเป็นอย่างนี้นะครับไม่ได้โม้นะฮะเรื่องจริงนะครับเขียนเลยครับบอกว่านะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นวันที่ 20 ธันวาคม 2555 ในวันที่ 21 ธันวาคม 2555 The Department of Civil Aviation of Thailand inform BFU ว่า will not conduct an investigation ต่อมาครับวันที่ 7 มกราคม 2556 The BFU ก็คือหน่วยงานสอบสวนของเยอรมันเนี่ยนะครับ decide ตัดสินใจที่จะ conduct investigation of occurrence because นะครับเพราะว่า BFU คือตัวแทนของ State of Registry เพราะฉะนั้น เคสประเทศไทยไม่สอบ แต่เคสนี้เยอรมันสอบเอง ซึ่งผลการสอบสวนมานะครับเบื้องต้นก็พบว่านะครับปัญหาเกิดขึ้นจากเครื่องยนต์ยี่ห้อ Pratt and Whitney มีชิ้นส่วนบางชิ้นส่วนนะครับที่เป็นชิ้นส่วนของใบพัดเนี่ยนะครับในระดับที่นะครับ caster นะครับ number 4นะครับหลุดหายไป มันก็เลยกลายว่าสงสัยว่าตัวนี้มันจะเกิดการที่หลุดออกไปแล้วแตกทำให้เครื่องยนต์เกิดมีปัญหารั่วขึ้นมา แต่เครื่องยนต์ไม่ได้ไฟไหม้นะครับเป็นเครื่องยนต์ดับออกมาแล้วก็กลับมาลงนะครับเพราะงั้นในกรณีอย่างนี้นะครับหลักการสอบสวนก็คืออย่างที่บอกครับว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องคือ State of Design Manufacturer นะครับ Operation Occurrence แล้วก็ในเรื่องของ State of Registry เยอรมันก็เลยถือว่าเขาเป็น State of Registry ก็คือดำเนินการสอบสวน ซึ่งก็มีผลการสอบสวนอยู่ในมือลุงกอมนี่เองนะครับอย่างไรก็ตามครับในเคสต่อไปลุงกอมก็จะเอาเคสที่เกิดขึ้นกับอากาศยานจดทะเบียนไทย แล้วไปเกิดขึ้นต่างประเทศที่เป็นผู้อากาศยานอุบัติเหตุรุนแรงอุบัติเหตุต่างๆเนี่ยแล้วก็ต่างประเทศก็มีผลสอบสวนเนี่ยจะมาเล่าสู่กันฟังเป็นการ sharing กันนะครับไม่ได้มีจุดประสงค์อะไรเลยนะครับเป็นการแชร์ให้รู้ว่ามันเคยเกิดขึ้นมานะครับและเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอากาศยานต่างประเทศในประเทศไทยที่ต่างประเทศเขาสอบสวนอย่างเช่นในกรณีนะครับมาแชร์กันเป็นความรู้เพราะอย่างที่บอกครับว่าการสอบสวนนั้นมีวัตถุประสงค์เพื่อหาสาเหตุและป้องกันไม่ให้เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นอีกนะครับไม่ได้มีจุดประสงค์ในการลงโทษหรือ blame ใครอะไรทั้งนั้นนะครับในเคสต่อไปลุงกำจะเอาเคสของกรณี runway excursion ก็คือลงมาแล้วออกด้านข้างไปวิ่ง ซึ่งเกิดขึ้นกับสายการบินของประเทศไทย นะครับเกิดขึ้นที่สนามบินสุวรรณภูมิซึ่งในกรณีนี้มันเกี่ยวเรื่องของการพิทักษ์อากาศยานนะครับกรณีเหตุการณ์เกิดขึ้นปุ๊บจะต้องมีกระบวนการพิทักษ์ห้ามไปยุ่งกับเครื่องบินนะครับพิทักษ์เสร็จสอบสวนเสร็จปุ๊บก็มีเรื่องของการปลดพิทักษ์ไปตามกฎหมายและเข้าสู่กระบวนการที่เรียกว่าการเคลื่อนย้ายอากาศยานขัดข้องไปเก็บนะครับหลักฐานต่างๆเหล่านี้นะครับซึ่งเดี๋ยวคลิปต่อไปลุงกอมจะนำเคสเนี้ยมาเล่าให้ท่านฟังนะครับโปรดติดตามด้วยนะครับอย่างก็ตามวันนี้ก็ขออนุญาตจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้ครับแล้วเดี๋ยวมีโอกาสเจอกันคลิปใหม่คลิปต่อไปครับผมวันนี้ก็ขออนุญาตสวัสดีครับผมสวัสดีครับ